สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกันช่วงเย็นๆใกล้ครับเนาะครับพี่กับวินวินพระบ้านพระเหมานะครับพระเครื่องราคาถูกๆพระเครื่องราคาแบ่งปันนะครับพี่ๆวันนี้ก็สนใจรายการไหนอย่าลืมทักลืมโทร 0900623762 นะครับ Line ID pong190990 นะครับพี่ๆสแกน QR code เพิ่มเพื่อนกันตรงแอปพลิเคชัน Line ตรงนี้ได้เลยครับพี่ๆนี่ครับเนาะวันนี้ก็เจอกันในEP ที่ 210 นะครับ 210 นะครับพี่ๆเนาะวันนี้ก็เจอกันอีกเช่นเดิมนะครับมาค่ำๆนิดนึงนะครับพี่ๆมาวันนี้ก็มีมาแบ่งปันนิดนึงนะครับพี่ๆไม่มากไม่น้อยสนใจก็อย่าลืมทักลืมโทรกันได้นะครับรายการที่1ครับพี่ๆรายการที่1จะเป็นพระสมเด็จองค์นี้เลยนะครับนี่ ได้ความเก่าดีครับองค์นี้ ได้ความเก่าดีองค์นี้เอา200บาทครับพี่ๆองค์นี้เอา200บาทรายการที่1นะครับองค์นี้เอา200บาทสมเด็จนะครับองค์นี้จะเป็นลงรักลงทองนะ เก่าดีครับพี่ๆองค์นี้เอา200บาทพี่ๆท่านใดสนใจก็ลองดูนะครับพี่ๆเอา200บาทสมเด็จนะครับรายการที่1ครับพี่ๆเอา200บาทรายการที่2นะครับรายการที่2จะเป็นพระหลวงพ่อเงินองค์นี้เลยองค์นี้จะเป็นพิมพ์นิยมนะครับ องค์นี้จะเป็นพิมพ์นิยมได้ความเก่าดีครับองค์นี้ นี่ครับเป็นพิมพ์นิยม นี่ครับเอา300บาทพี่ๆองค์นี้เอา300บาท เป็นพิมพ์นิยมนะครับ นี่ องค์นี้เอา300บาทครับพี่ๆนี่เนื้อเก่าดีนะครับพี่ๆได้ความเก่าดีของเนื้อนะ องค์นี้เอา300บาทครับพี่ๆท่านใดสนใจก็ลองดูนะครับลองทักลองโทรกันได้นะครับพี่ๆ เอา300บาทรายการที่2ต่อไปรายการที่3นะครับพี่ๆรายการที่3จะเป็นเหรียญพ่อเดิมนะครับพี่ๆห่วงเชื่อมปั๊มข้างกระบอกได้ครับองค์นี้ก็เก่าดี องค์นี้ได้ความเก่าดีครับองค์นี้โบราณโบราณดีนะครับพี่ๆ ห่วงเชื่อมปั๊มข้างกระบอกนะครับเพราะเดิมนะพี่ๆ องค์นี้เอา400บาทพอพี่ๆองค์นี้เอา400บาท เผื่อพี่ๆท่านใดสนใจนะครับองค์นี้เอา400บาท เพราะเดิมนะครับนี่ ได้ความเก่าดีรายการที่3นะวันนี้ช่วงเย็นๆอาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับพี่ๆเนาะ แต่มีมาแบ่งปันนะครับรายการต่อไปรายการที่4นะครับพี่ๆรายการที่4จะเป็นพระรอดนะครับ พระรอดเนื้อดินนะครับองค์นี้เอา400บาทแล้วกันครับพี่ๆ องค์นี้เอา400บาท นี่ครับพระรอดเนื้อดินนะครับ องค์นี้เอา400บาทพอพี่ๆนะครับ นี่เอา400บาทเพราะพระรอดนะครับเนื้อดิน ได้ความเก่าเดี๋ยวนี้นะครับเอา400บาทครับ พระรอดรายการที่4นะครับต่อไปรายการที่5นะครับพี่ๆรายการที่5จะเป็น องค์นี้แล้วกันนะครับพี่ๆรายการที่5จะเป็นพระโสธรนะครับพี่ปี2500องค์นี้เอา300บาทครับพี่ๆ โสธรปี2500เอา300บาทครับ รายการนี้รายการที่5นะครับ พระโสธรเอา300บาทครับปี2500นะครับนี่ เอา300บาท รายการที่6นะครับรายการที่6รายการที่6จะเป็นปู่ทวดเตารีดครับพี่ๆองค์นี้เนื้อสวยมากครับ เอา400บาทครับพี่ๆองค์นี้ ปู่ทวดเตารีดนะครับนี่ องค์นี้เอา400บาทนะครับ 05A นะครับพี่ๆเอา400บาทรายการที่6นะครับ เตารีด A เอา400บาท รายการที่7นะครับ รายการที่7จะเป็นองค์นี้แล้วกันนะครับพี่ๆรายการที่7จะเป็นพระปิดตายันยุ่งนะครับพี่ๆเอา200บาทครับองค์นี้ ปิดตายันยุ่งนะครับรายการที่7เอา200บาทครับพี่ๆองค์นี้เลย รายการที่7จะเป็นพระปิดตายันยุ่งนะครับเอา200บาทครับพี่ๆองค์นี้ ได้ความเก่าดิ รายการที่8นะครับ รายการที่8จะเป็นพระเนื้อดินองค์นี้ครับพี่ๆรายการที่8อันนี้เอา100บาทครับพี่ๆองค์นี้เอา100บาทรายการที่8นะครับ นี่ครับ รายการที่8นะครับองค์นี้เอา100บาทครับ ได้ความเก่าดีองค์นี้นะครับ รายการที่8เอา100บาทพอพี่ๆรายการที่9นะครับ รายการที่9จะเป็นเหรียญจอบเล็กนะครับพ่อเงิน วัดบางคลานนะครับพี่ๆรายการที่9เอา350บาทครับพี่ๆองค์นี้ห่วงหูปิงนะครับองค์นี้ห่วงหูปิงเอา350บาทครับองค์นี้ นี่ครับได้ความเก่าเดี๋ยวองค์นี้นะครับเอา350บาท รายการที่9นะครับพี่ๆเอา350บาทเก่าดี รายการที่10นะครับรายการที่10จะเป็น เหรียญราหูพังพการนะครับพี่เหรียญราหูพังพการ นี่ครับ เอา300บาทครับพี่ๆรายการที่10เหรียญราหูพังพการนะครับเอา300บาท นี่ครับพี่ๆเหรียญพังพการนะครับ นี่ เอา300บาทรายการที่10นะครับ รายการที่11นะครับพี่ๆรายการที่11จะเป็นพระขุนแผนใบพุทรานะครับพี่ๆเอา200บาทครับ องค์นี้พระขุนแผนใบพุทราเอา200บาทครับพี่ๆองค์นี้เลย ขุนแผนใบพุทราเป็นเนื้อดินนะครับได้เก่าดี องค์นี้เอา200บาทครับรายการที่11นะครับพี่ๆรายการที่12ขอถูกแล้ว11ขออภัยโอ้เบอร์วันนี้นะครับต่อไปรายการที่12นะครับพี่ๆ12จะเป็นพระพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ นี่ครับพ่อเงินพิมพ์นิยมองค์นี้เอา300บาทครับพี่ๆ พ่อเงินพิมพ์นิยมองค์นี้เอา300บาทครับ นี่ครับอ้วนล่ำดีจังเลยพี่ๆเอา300บาทเผื่อพี่ได้สนใจนะ เพราะเงินพิมพ์นิยมนะครับเอา300บาท รายการที่12นะครับ นี่ครับพี่ๆเอา300บาทต่อไปรายการที่13นะครับ13จะเป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรนะครับพี่ๆนี่ ได้ความเก่าดีองค์นี้นะครับ เหรียญกรมหลวงชุมพรเอา300บาทครับพี่ๆขอบกระบอกเลยนะ เอา300บาทครับรายการที่13เหรียญกรมหลวงชุมพรนะครับเอา300บาท นี่ครับ เหรียญกรมหลวงชุมพรเอา300บาท รายการที่14นะครับพี่ๆรายการที่14 14จะเป็นพระปิดตาองค์นี้เลยนะครับพี่นี่ องค์นี้ได้รักแห้งรักเก่ามากครับต้องบอกว่ารักแห้งรักเก่ามาก นี่ครับปิดตารายการที่14นะครับ นี่ครับพี่ๆรักแห้งๆเก่าๆเอา600บาทครับพี่ๆองค์นี้เอา600บาท ปิดตารายการที่14นะครับองค์นี้เอา600บาท นี่ครับได้ความเก่าเดี๋ยวองค์นี้น่าจะเป็นทางสาย ปิดตาปูแก้วนะครับพี่ๆนี่ เอา600บาทรายการต่อไปรายการที่15นะครับ รายการที่15จะเป็น พวกเงินองค์นี้แล้วกันนะครับพี่15พวกเงินพิมพ์ขี้ตา4ชายนะครับพี่ เอา300บาทครับองค์นี้15ขี้ตา4ชายนะครับองค์นี้เอา300บาท นี่ครับได้ความเก่าดีองค์นี้ นี่ครับ15ขี้ตา4ชายเอา300บาทพอครับพี่ๆองค์นี้นะ16นะครับ16จะเป็น แป๊บนึงนะครับพี่16จะเป็นพระสมเด็จวัดเกศชโยครับพี่ๆเอ้ยไม่ใช่ครับวันนี้น่าจะเป็น ผมไม่แน่ใจวัดระฆังหรือเปล่านะครับพี่ๆได้เก่ามาแบบนี้เลยพี่ๆเนี่ยครับเป็นพระสมเด็จแบบนี้เอา400บาทแล้วกันครับ เอา400บาทแล้วกันอันนี้ได้ความเก่าดีครับองค์นี้ เอา400บาทครับพี่ๆนี่ครับ ได้ความเก่าดีองค์นี้เอา400บาทครับพระสมเด็จนะไม่แน่ใจวัดระฆังหรือเปล่านะพี่ เอา400บาท รายการที่16นะครับ ต่อไปรายการที่17นะครับพี่ๆรายการที่17จะเป็น เหรียญหลวงปู่อีนะครับพี่ๆวัดสัตหีบ เอา400บาทครับพี่ๆองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่อีวัดสัตหีบเอา400บาทครับองค์นี้พี่ๆปู่อีนะครับปู่อีสัตหีบเอา400บาทครับ นี่ครับพี่ๆ เอา400บาท 17นะครับต่อไป18นะครับพี่ๆ18 18เป็นพระอันนี้พระเหมือนคล้ายๆรัตนะนะพี่แต่เก่าๆดิ18เป็นรัตนะเก่าๆแบบนี้พี่ๆเอา300บาทครับพี่ๆองค์นี้เอา300บาท18เป็นรัตนะเก่าๆนะครับองค์นี้เอา300บาทวันนี้ <coughs> ได้มีดพกกวยมาเล่มพี่ๆมีเกินมานะ เอา300บาทครับพี่ๆ18รัตนะเก่าๆนะครับ แล้วก็19นะครับพี่ๆรายการที่19 19จะเป็นพระปิดตาอันนี้ผมไม่ทราบพิมพ์นะพี่ๆแต่เก่าดี องค์นี้เอา400บาทแล้วกันครับพี่ๆองค์นี้เอา400บาทรายการที่19นะครับ องค์นี้เอา400บาท นี่ครับเผื่อพี่ๆอะไรสนใจนะอันนี้ไม่แน่ใจพิมพ์นะพี่เอา400บาทแล้วกันครับ19นะครับ20นะครับ20จะเป็นเหรียญจอบใหญ่นะครับพ่อเงินนะครับพี่ๆองค์นี้เอา300บาทครับ20เป็นเหรียญจอบใหญ่พ่อเงินนะครับเอา300บาท นี่ครับ เป็นเหรียญจอบใหญ่พ่อเงินนะครับ20เอา300บาทพอพี่ๆนะครับ20 21นะครับ21จะเป็น พระผงปักน้ำนะครับพี่ๆ พระผงของขวัญปักน้ำแต่ผมไม่ทราบรุ่นนะพี่ๆองค์นี้เอา700บาทพอพี่ๆนะครับนี่พระฝากมานะ องค์นี้เอา700บาทครับพระผงของขวัญปักน้ำนะครับ องค์นี้เอา700บาทครับพี่ๆนี่ครับ ฟอร์มเก่าดีนะครับพี่ๆองค์นี้เอา700บาทครับพระผงของขวัญปักน้ำนะ นี่ครับพี่ๆได้ความเก่าดี20เท่าไหร่เนี่ย20 18 19 20 21นะครับพระผงของขวัญปากน้ำ22นะครับพี่ๆ22 22จะเป็น อันนี้แล้วกันนะครับพี่22 22เป็นพระปิดตาองค์นี้เลยพี่ นี่ครับเอา400บาทครับพี่ๆองค์นี้ปิดตานะอันนี้ไม่ทราบที่นะพี่ แต่เหมือนคล้ายๆปูแก้วเลยพี่ เอา400บาทพอครับ22นะครับ เอา400บาท พระปิดตานะครับได้ความเก่าเดียวนี้นะครับพี่ๆ เอา400บาทพอพี่ๆอันนี้ไม่ทราบที่นะแต่พระเก่า หนาดีครับพี่ๆเอา400บาท 22นะครับ ต่อไป23นะครับพี่ๆ23จะเป็นหลวงปู่ไปนะพี่อันนี้จอบสภาพห่วงหักไปนะครับ ปู่ไปเอา400บาทครับพี่ๆองค์นี้เอา400บาทนะครับจอบเป็นปู่ไปนะแต่เนื้อเก่ามากพี่เนื้ออย่างกับหลวงพ่อเงินนะครับพี่ๆเนื้อเก่ามากนะครับนี่ เอา400บาทพอพี่ๆนะครับ ห่วงหักไปนะครับเป็นปู่ไปนะ เอา400บาทครับองค์นี้พี่ๆนี่ครับ23นะครับต่อไป24 24นะครับ24จะเป็นพระนางพญาอกนูนครับพี่ๆองค์นี้เลย24เป็นพระนางพญาอกนูน นี่ครับ ได้ความเก่าดีองค์นี้นะครับพี่ๆองค์นี้เอา350บาทครับพี่ๆองค์นี้เอา350บาทนางพญาอกนูนครับ นี่ครับได้ความเก่าได้เนื้อเก่าดีจังเลยพี่ๆนี่ครับ เอา350บาทครับพี่ๆนางพญาอกนูน24นะครับ25 25จะเป็น สมเด็จนะครับพี่ๆองค์นี้เลยนะครับตลับบุญนาค1ใบนะครับพี่ๆ25จะเป็นพระสมเด็จตลับบุญนาค1ใบนะครับองค์นี้ก็ได้ความสวยเก่าดี องค์นี้เอา600บาทครับพี่ๆองค์นี้เอา600บาท นี่ครับสมเด็จบุญนาคนะ ได้ความเก่าแบบนี้เลยพี่ๆ25เอา600บาทครับ26นะครับ26จะเป็นปู่ทวดองค์นี้เลยนะครับพี่องค์นี้08เอ้ยองค์นี้น่าจะเป็น หลังสถูปเจดีย์นะครับพี่ปู่ทวด นี่ครับองค์นี้เอา600บาทครับพี่องค์นี้เอา600บาทนะครับ นี่ครับ26นะครับองค์นี้เอา600บาทครับพี่ปู่ทวด องค์นี้เอา600บาทพอ นี่ครับองค์นี้เอา600บาท ต่อไปรายการที่20เท่าไหร่อ่ะ27นะครับ27จะเป็นสมเด็จวัดเกตชโยนะครับพี่ๆองค์นี้เอา600บาทเช่นเดียวกัน27จะเป็นสมเด็จวัดเกตชโยนะครับองค์นี้เอา600บาท นี่ครับได้ความเก่าเดี๋ยวองค์นี้ สมเด็จวัดเกตชโยนะครับองค์นี้เอา600บาทครับ วัดเกตชโยนะครับพี่ๆเอา600บาท สมเด็จนะครับ27นะครับ ต่อไป28จะเป็นเหรียญข้าวหลามตัดหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับพี่ๆนี่ครับเอา400บาทครับพี่ๆองค์นี้เอา400บาท เหรียญข้าวหลามตัดหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับองค์นี้เอา400บาทครับองค์นี้ได้ความเก่าดีนะ เป็นเนื้ออัลปาก้านะพี่แต่สวยงามมากๆครับ นี่ครับองค์นี้เอา400บาทพี่ๆวัดสะพานสูง นะครับ28 29นะครับ29จะเป็นเสือนะครับพี่ๆเสือตัวเล็กนะครับตรงนี้แต่ไม่เล็กมากนะพี่ๆเสือสวยนะครับ นี่ครับเอา500 บาทครับเสือ <coughs> ขออภัยนะครับพี่ขออภัยนะครับ สวยงามมากๆครับ นี่ครับพี่ๆรู้นะ เอา500 บาทสวยงามมากๆเลยครับ29นะครับ เสือนะครับ เอา500 บาทพอพี่ๆ29เสือนะครับ30นะครับ30จะเป็นปู่ทวดเตารีด A พี่ๆองค์นี้เลยล่ำใหญ่สวยงามมากๆครับ นี่ครับพี่ๆเอา450 บาทครับพี่ๆองค์นี้ ปู่ทวดเตารีด A เอา450 บาทครับ30นะครับ ปู่ทวดเตารีด A นี่ครับได้ความเก่ามาแบบนี้เลยพี่ๆสวยงามมากๆเอา450 บาท แล้วก็31นะครับพี่เป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะมีดหลวงพ่อกวยนะครับขนาดประมาณ ไม้บรรทัดนะครับพี่ดูใบนะใบเก่ามากครับเอา600 บาทครับพี่ มีดพ่อกวยนะครับมีดพ่อกวยนะครับ นี่ครับมีรอยจานนะครับใบเก่ามากพญานาคเกี้ยวครับพี่ๆนี่ครับสันหนานะครับ เอา600 บาทพอพี่ๆนะครับสวย โอเควันนี้ก็ EP ที่210นะครับพี่ๆก็ประมาณเท่านี้ก่อนวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ